สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมีน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านเลยนะครับ ราศีมีนครับ ภาพรวมชีวิตนะครับ วันนี้เรามาอ่านไพ่กันนะครับวันนี้เราจะวางไพ่ทั้งหมด 14 ใบ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ดูความหมายกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมจะวางไพ่มาก่อนนะ เลือกไพ่มาให้เสร็จก่อนเลย วิธีการวางไพ่ผมก็จะวางเป็นแถวเป็นแนวเป็นกองแบบนี้แหละ นักเรียนนักศึกษาสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ ยินดีต้อนรับกับ นักศึกษาใหม่ด้วย มีสวมาเรียนอีกแล้ว ช่องนี้จะกลายเป็นช่องรวบรวมสวซะแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็น นักเรียนนักศึกษาที่เป็นเกษียณอายุแล้วมาเรียนเพื่อ ไปต่อยอดบางทีว่างหรือว่าชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว นะ บางทีเดี๋ยวขอเล่านิดนึงเคยคุยกับผู้สูงอายุแบบเวลาเกษียณแล้วเนี่ยเขาไม่รู้จะไปทำอะไรดี อยู่บ้านแล้วเหงาเคยออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยแต่พอมา อยู่บ้านแล้วมันไม่ได้เจอผู้คนมันจิตใจมันห่อเหี่ยว ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอเขา อยากจะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะแต่ด้วยว่า สภาวะแวดล้อมร่างกายหรือสังคมอะไรเงี้ยมันหางานมันไม่ได้ บางคนเขาก็ไม่ได้สะดวกที่จะทำธุรกิจส่วนตัว โอเคไหมทีนี้ การอ่านไพ่ทาโร่นี่แหละมันก็เป็นอีก ช่องทางหนึ่ง ที่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่เหงา การอ่านไพ่ทาโร่ไม่เหงาคือมีคนมาบ้านบางคนเขาเปิดที่บ้านเลยนะ ที่ผมเคยไปสอนนะ ใช้บ้านของเขานี่แหละ เป็นบ้านของนักเรียนนักศึกษานี่แหละ ทำเป็นบ้านดูดวง อ่านไพ่ทาโร่อย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าก็มีคนมานั่งคุย มาพูดจาก็ทำให้รู้สึกว่าไม่เหงาแล้วก็ มีรายได้มีรายได้พอให้ลูกให้หลาน อย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะ ผมมองว่า ก็ดีเรา มันเป็นการฝึกสมองได้ยิ่งคนสูงอายุด้วยนะ ได้คิดได้พูดได้ท่องจำอะไรเงี้ย ผมว่าก็ช่วยได้เยอะเลยไพ่ทาโร่ ทีนี้เรามาดูต่อครับ นักเรียนนักศึกษาครับ พร้อมแล้วเรามา ดูให้กับชาวราศีมีนเลย ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อันนี้ขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าเราเป็นการดูแบบภาพรวม เราดูเป็นภาพรวมนะ เราไม่ได้ดูเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แล้วเราก็อ่านไพ่กันตามหน้าไพ่ อ่านกันตามหน้าไพ่ จะตรงบ้างหรือจะไปโดนใคร โอเค ถ้าคุณดูแล้วรู้สึกว่ามันใช่ดูต่อ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ใช่จะปิดไปเลยก็ได้ หรือ คุณจะนั่งฟังเพื่อเรียนรู้กับพวกเราไปพร้อมๆกันก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ใบแรก เริ่มแล้วนะ ภาพรวมชีวิตมีแนวโน้มเป็นอย่างไร เวลาราศีมีนเรามานั่งดูกัน ถามคุณก่อนเลยว่า ภาพรวมชีวิตมีแนวโน้มเป็นอย่างไร สองไม้ ถ้าสองไม้ขึ้นเนี่ย ผมก็จะทักว่า คุณกำลังวางแผนอะไรอยู่ในใจอยู่ใช่ไหม แผนเนี้ย คุณเคยทำสำเร็จมาแล้ว และคุณกำลังจะเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง สองไม้แนวโน้มนะครับ ภาพรวมชีวิตตอนนี้เต็มไปด้วยการวางแผนชีวิต แผนรายวัน แผนรายสัปดาห์รายเดือนรายปี เต็มไปด้วยการวางแผน ภาพรวมของชีวิตแนวโน้มเป็นอย่างไรอีก นอกจากการวางแผน ปกติเราเคยทำอะไรของเราอยู่ เดี๋ยวเราต้องไปทำแทนคนอื่น นี่คือสองไม้ ไอ้สิ่งที่เราทำก็ยังคงอยู่ แต่เราก็ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ไปทำแทนอีกคนหนึ่ง อารมณ์เหมือนทำสิ่งหนึ่ง แล้วก็ย้ายไปทำอีกสิ่งหนึ่ง หรือควบทั้งสองอย่างเลยก็ได้ ผมเคยเจอนะ สองไม้ เรามีหน้าที่ของเราอยู่แล้วละอย่างหนึ่ง แต่เราต้องไปทำอีกภารกิจหนึ่ง เนื่องจากว่าอีกคนหนึ่งเขาไม่มา อย่างนี้เป็นต้น นี่คือสองไม้ คุณกำลังวางแผน กำลังทำอะไรอยู่เพื่อ เติบโต เพื่อขยับขยาย เพื่อความก้าวหน้า คุณมีแพลนที่จะไปหางานเสริม มีแพลนที่จะไปหางานต่อ มีแพลนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะไพ่ไม้มันมีแรงบันดาลใจ ในการทำไม้เกี่ยวข้องกับการงานภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อ เพราะว่าเรารู้แล้วภาพรวม เราดูสเกลรวม เรารู้ภาพรวมแล้วว่าสองไม้ คุณกำลังวางแผนทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ เรื่องงาน เราจะมาเจาะเรื่องงานกันด้วยไพ่3ใบ แนวโน้มการงานเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นมาเป็นเดท มีการเปลี่ยนแปลงงานแน่นอน ลาออกจากงาน จบงานเก่าเริ่มงานใหม่ มีการเปลี่ยนงาน โอเค ไพ่งาน ไพ่ขึ้นไพ่เดทมาเนี่ย รู้แล้วว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน จบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่ ขอดูใบที่2เลยครับ ส่งผลอย่างไร ภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบเห็นไหม แบกหนักภาระ โอเค เพราะฉะนั้น สองไพ่สองใบเนี้ย เดทคือจบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่ การงานมันกำลังจบสิ้นคุณกำลังออกจากงานหรือเปล่าวางแผนที่จะออกจากงานวางแผนที่จะเลิก วางแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ส่งผลเป็นยังไงส่งผลให้ถึงคุณนี่ต้อง10ไม้อะ มันมีความรับผิดชอบ มันมีภารกิจหน้าที่มันมีภาระ ไพ่กำลังบอกว่า ถ้าคุณตัดสินใจออกจากงานนะ คุณเหนื่อยเลยนะ ถ้าคุณตัดสินใจกำลังเปลี่ยนแปลงออกจากงานเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวข้องกับงานจบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่นี่ เหนื่อยเลยนะส่งผลคือ10ไม้เหนื่อยเลยนะ เรามาดูคำแนะนำ คำแนะนำเป็นไฮโลแฟนต์ มันก็เป็นไปตามนั้นแหละมันก็เป็นไปตามกฎเป็นตามระเบียบตามอย่างนั้นแหละ มันก็เป็นไปตามนั้นไฮโลแฟนต์นี่คือไพ่ของ อะไรเราจะบอกว่าไงดีบุญกรรม เป็นไพ่ของตามกฎแห่งกรรม ตามกฎเกณฑ์ ตามระเบียบ อย่างนี้ใช่ไหม ไพ่ก็บอกว่าคำแนะนำคือมันก็เป็นไปตามนั้นแหละ เรามาทบทวนดูนะครับเดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ว่าการงานเป็นไพ่เดทคือ ไพ่เดทนะไพ่เดท การงานถ้ายอมปล่อย จะได้เริ่มใหม่จริงจัง คือมีเกณฑ์ว่าจะต้องปล่อยงานเก่าแล้วหางานใหม่ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าภาพรวมเป็นสองไม้เนี่ยกำลังมองหางานใหม่อยู่หรือเปล่า แล้วการงานคือไพ่เดทแสดงว่าคุณต้องสละต้องจบต้องละทิ้งเพื่อไปสู่งานใหม่ แล้วไพ่ส่งผลมาเป็น10ไม้ ส่งผลมาเป็น10ไม้เราอ่านว่ายังไง10ไม้คือ ถ้าแบกไว้คนเดียวจะเหนื่อยล้าเกินไป ส่งผลถึงความเหนื่อยล้า แล้วไพ่แนะนำว่าไง ไพ่แนะนำเป็นไฮโลแฟนต์ ถ้ายึดตามธรรมเนียมหรือทำตามคำแนะนำ จะได้รับการยอมรับจากสังคม เอ๊ะ แล้ว keyword แต่ละ keyword ที่บอกไว้ยังไงดี การงานนะ ผมมองว่าไม่รู้ว่าคุณมองเหมือนผมหรือเปล่านะ ผมมองว่ามันต้องจบลง การงานตอนนี้นะมีการเปลี่ยนงาน จบสิ่งเก่าเริ่มสิ่งใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงนี่ไงคือมีความรู้สึกว่าไอ้ที่ทำอยู่ในเรื่องของการงานที่ทำอยู่ มันไม่ดีมันไม่ work ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นไพ่ Death มันเป็น Hanged Man คือยอมมันเหนื่อยมันสละ คุณยอมสละและ ยอมสละยอมทุกอย่างเลยคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเปลี่ยนนะ มันจะดีกว่านี้นะ แล้วคุณก็มาเป็น Death แล้วฉากถัดไปในเรื่องของการงานคือมันจะดีขึ้น ฉากต่อไปคือ Temperance ใช่ป่ะ Temperance คือปรับเปลี่ยนเพื่อให้ดีขึ้นตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในสภาวะของการ ว่างงาน ออกจากงาน โอเคไหมแล้ว ตอนนี้10ไม้เนี่ยผมมองว่าคุณกำลังไปสมัครงานอยู่ กำลังเดินสมัครงาน กำลังไปที่ต่างๆเพื่อสมัครงาน แบบเนี้ยนักเรียนนักศึกษาว่าเป็นไปได้ไหม ว่างงานออกจากงาน กำลังเดินทางสมัครงาน สมัครไปบริษัทนู้นบริษัทนี้บริษัทนั้น แล้วคำแนะนำคือ Hierophant ด้วยประสบการณ์ความรู้ความสามารถ สิ่งที่คุณเล่าเรียนมาสิ่งที่คุณทำมา มันจะส่งผลถึงความสำเร็จ ถ้าคุณยังยึดอยู่ในความยึดอยู่ในหลักการความถูกต้องนะ เนี่ยไพ่แนะนำบอกว่าขอให้คุณยึดหลักในเรื่องของความถูกต้อง แล้วผลดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน โอเค ถามว่าการงานช่วงนี้เป็นยังไง ช่วงนี้นะถ้าคุณอยากจะ ประสบความสำเร็จ คุณต้องเปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนหัวโขน เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่แล้วคุณ เอาประสบการณ์ เอาสิ่งที่คุณมีอยู่นั้นน่ะ มาประกอบกันเป็นอาชีพใหม่ที่คุณถนัด10ไม้ผมมองอย่างนี้นะเพราะว่า10ไม้เนี่ยเหมือนคุณฝ่าฟันอุปสรรคอะไรกันมามากมายแล้วเนี่ย คุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะคุณมีความรู้ความสามารถคุณมีพอร์ตมีผลงานเยอะแยะเต็มตัวไปหมดเลยถึงเวลาที่คุณอาจจะต้อง เริ่ม ผมใช้คำว่าเริ่มนะเพราะ10ไม้เนี่ยฉากต่อไปคือ1ไม้ คุณจะได้เริ่มทำ กิจการหรือได้เริ่มอาชีพใหม่ ได้เริ่มอาชีพใหม่ ฉากต่อไปคือคุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ เข้าใจปะเพราะฉะนั้นราศีมีนโอกาสเนี่ยผมจะเล่าช็อตให้ฟังว่าที่ผ่านมานั้นนะการงานคุณมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคมันเดินทางมาถึงที่ต้องจุดเปลี่ยนของการทำงาน ในการเดินทางในชีวิตของการทำงานคุณรู้สึกว่า มันเต็มอิ่มแล้วมันเต็มเปรี้ยสำหรับงานที่ทำแล้ว ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องออกมาสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งให้เป็นของตัวเองคุณกำลังวางแผนที่จะออกจากสิ่งที่ทำอยู่เพื่อมาทำในสิ่งที่คุณต้องการ แล้วถามว่าได้ไหมทำได้ด้วยไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ทำได้ด้วยเพราะว่าไพ่ชงมาแบบนี้แล้ว คุณกำลังเปลี่ยนคุณกำลังจัดการคุณกำลังวางแผนคุณกำลังเริ่ม ทำในสิ่งที่คุณรักทำในสิ่งที่คุณชอบ นี่คือคำพยากรณ์ในเรื่องของการทำงาน มันจะตรงกับสองไม้ที่บอกว่าคุณกำลังเปลี่ยนงาน จบงานเก่าเปลี่ยนงานใหม่คุณกำลังวางแผนไงจะบอกว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยการวางแผนถ้าเป็นการงานคุณกำลังวางแผนที่จะมีกิจการเป็นของตัวเอง โดยเป็นสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบอยู่ใช่ไหม เนี่ยไพ่จะเป็นแบบนี้ถ้าถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้เลยช่วงนี้จังหวะนี้เนี่ย มันควรจะเปลี่ยนได้แล้ว มันเป็นจังหวะของคุณแล้วที่คุณจะเอาจังหวะนี้แหละเริ่มที่จะ สร้างเป็นของตัวเอง สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นของตัวเองแบบจริงๆจังๆนะ เพราะคุณรู้สึกว่าถ้าอยู่ต่อไปอ่ะอยู่ที่เก่าต่อไป มันก็ได้แต่เป็นลูกจ้างมันก็ได้แต่เนี่ยพออายุคุณมากขึ้นมากขึ้นสรุปแล้ว มันไม่เหลืออะไรที่เป็นของเราแท้จริงไง เพราะฉะนั้นคุณถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องเริ่มสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นของคุณอย่างแท้จริง แล้วสิ่งที่คุณทำมันต้องเป็นสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบด้วย โอเคไหม ต่อไปครับเรามาเช็คดูในเรื่องของการเงินสักนิดหนึ่งถ้าการงานมันเป็นแบบนี้อยู่ในช่วงของการที่จะเปลี่ยนงานหรือเริ่มงานใหม่ เรามาดูกระเป๋าเงินของคุณก่อน การเงินของคุณมีแนวโน้มเป็นอย่างไร มหาเล็กไม้เห็นไหมครับการเงินคุณกำลังจะลงทุนน่ะ กำลังจะสร้างงานน่ะเห็นไหมครับไพ่เริ่มชงมา เป็นฝั่งเดียวกันแล้วนะเปลี่ยนงาน การเงินมันก็ต้องใช้เงินในการทุ่มทุนหรือว่าคุณกำลังศึกษางานใหม่ คุณก็จะเงินของคุณก็จะหมดไปกับการศึกษางานใหม่หรือไปลงทุนกับธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะมหาเล็กถือไม้คือเริ่มศึกษาใช่ไหมมหาเล็กคือการเรียนรู้ คือการเรียนรู้มหาเล็กไม้ครับ ถ้าลองสิ่งใหม่จะได้ค้นพบความถนัด คุณกำลังดูว่าเอ้ย งานนี้มันดีไหมไอ้นั่นมันดีไหมคุณถนัดคุณชอบไหมคุณกำลังให้ความสนใจกับงานเพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาเป็นไม้ไม้ไม้ เกี่ยวกับการกระทำเรื่องงาน คุณกำลังเทไปเรื่องงานตอนนี้นะ มากแล้ว เปลี่ยนงานใหม่แล้วกำลังทุ่มอยู่กับงานใหม่อยู่ ขอดูไพ่ใบที่สองเลยว่าส่งผลอย่างไร คุณกำลังเริ่มริเริ่มสร้างริเริ่มศึกษาหมดเงินไปกับการลงทุน เพราะฉะนั้นมหาเล็กไม้คุณจะได้รับผลตอบแทน จากงานที่คุณเริ่มสร้างใหม่ โอเคไหม แต่อันดับแรกผมต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องเสียเงินไปกับการลงทุนก่อนนะ ทีเนี้ยแน่นอนแหละการเริ่มงานใหม่มันต้องใช้ทุนในกระเป๋าแน่นอนแต่ตอนนี้การเงินนะ เด็กมหาเล็กถือไม้แสดงว่าคุณต้องได้เงินจากงานหรือการกระทำแสดงว่าถ้าคุณออกจากงานมันจะมีเงินก้อนสุดท้าย แล้วคุณเอาเงินนั้นมาลงทุน เงินที่ผ่านการสะสมมาเป็นเวลายาวนาน ถูกต้องไหมถ้าคุณออกจากงานนะเดทนะ แน่นอนออกจากงานมันต้องมีเงินสักก้อนหนึ่งติดมือมาด้วย นี่ไง ได้เงินมาลงทุนเงินที่สะสมมาเป็นเวลายาวนาน ขอดูคำแนะนำหน่อยครับ คุณกำลังเลือกที่จะลงทุนเลือกที่จะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค การเงินนะ คุณต้องให้ชัดเจนก่อนมีความชัดเจนว่าคุณได้เงินมาคุณกำลังเอาไปใช้จ่ายกับการลงทุน คุณจะมีเกณฑ์ได้เงินเก็บได้เงินจากการที่คุณทำอะไรยนานมานะ มีเงินปันผลอย่างเงี้ยถ้าเราพยากรณ์นะ แต่ที่แน่ๆคือมันได้อยู่แล้วมาลึกถือไม้ได้มาแล้วเงินจากการปันผลเงินจากการเก็บสะสมหรือเงินที่ได้จากการที่คุณลงทุนทำแล้วมันงอกเงยขึ้นมาเงินที่ได้จากการสะสมมาเป็นเวลายาวนาน ตอนนี้การเงินคุณอ่ะกำลังจะใช้ในการลงทุนธุรกิจ บางสิ่งบางอย่างอยู่ โอเคมีเรื่องให้ต้องใช้เงิน อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นมันก็จะ เข้ากันกับการงานที่เรากำลังเริ่มวางแผนทำงานแล้วเอาเงินมาลงทุนในการทำงาน ราศีมีน เอาละนักเรียนศึกษาแค่เนี้ย อ่านแบบเหมือนผมไหม หรือว่ามีความคิดเห็นหรือว่ามองเป็นอย่างไรคอมเมนต์มาบอกได้นะ ทีนี้ต่อครับเรามาดูในเรื่องของความรัก เรารู้เรื่องงานเรารู้เรื่องเงินแล้วเรามาดูเรื่องหัวใจกันนิดหนึ่ง ความรักคุณเป็นยังไง แนวโน้มครับ เอาใจใส่ดูแลความรักเป็นอย่างดี ความรัก ไพ่ขึ้นราชินีเหรียญอาจจะเครียดเรื่องเงิน เพราะว่าคุณต้องเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปสร้างอาชีพเพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องเครียด เกี่ยวกับเรื่องเงินนิดนึงแต่ความรักถือว่าเอาใจใส่ดีอยู่ ขอดูคำแนะนำหน่อย ส่งผลอย่างไร ส่งผลเป็นสามเหรียญความรักโอเคได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะ คนรักคือตอนนี้ในกรณีที่คุณกับคนรัก อาจจะมีการลงทุนร่วมกันนะ แล้วคุณก็กำลังพูดคุยในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองหรือว่าเรื่องเงินที่เอามาบริหารจัดการในเรื่องของการงาน เกณฑ์ คุณอาจจะได้ร่วมหุ้นร่วมทุนทำงานกับคนที่คุณรักอย่างนี้ก็ได้นะขอดูคำแนะนำเลย โอเคครับคำแนะนำบอกว่าอาจจะต้อง คือต้องเร็วอ่ะต้องลงทุนเร็ว จริงๆอัศวินดาบอะถ้าเกิดบอกว่าให้เบรกนะคือ อย่ารวดเร็วจนเกินไปอ่ะมันต้องมีความชัดเจนก่อนใช่ไหมแต่ในกรณีเนี้ยมันเป็นลักษณะของการตัดสินใจทำ เพราะว่ามันช้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งในเรื่องของความรักคนรักเขาสนับสนุนคุณเต็มที่ อัศวินดาบเห็นไหมครับ ในเรื่องของความรักคนรักคนอุปถัมภ์ก็ได้อะ ถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้นะความรักนะเราจะมองว่าคนรักคนอุปถัมภ์ก็ได้นะ หรืออาจจะคนที่เพิ่งจะคบกันเป็นแฟนหรือเป็นคนคุยเนี่ยคือไพ่ใบเนี้ยเขาช่วยคุณนะ ขอให้คุณสั่งขอให้คุณบอกเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเพราะฉะนั้นในเรื่องของคนรักนี่ไง ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินเขาก็ช่วยคุณในเรื่องของการเงินเขาจะเป็นฝ่าย support ที่ดีให้กับคุณ ถ้าในตำแหน่งเนี้ยเรามองได้สองแบบหนึ่งคนรักสองคนอุปถัมภ์ในกรณีถ้าเป็นคนโสดนะ จะได้รับความรักจากผู้หลักผู้ใหญ่จะได้ความรักจากคนที่มีความเมตตาหรือได้รับความรักจากเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตร เพราะว่าความรักเราไม่ได้จำกัดอยู่แค่ คนรักอย่างเดียวในกรณีถ้าคนที่มาดูดวงเป็นคนรักกันก็แสดงว่าคุณสองคนนี่แหละ กำลัง support ให้กันและกัน ถ้าคนใดคนหนึ่งเป็นราศีมีนอีกคนหนึ่งเขาจะเป็นฝ่าย support ให้กับคุณ เพราะคุณพูดคุยกันนี่ข้อมูลถึงกันนี่คุยกันเลยว่าเดี๋ยวเราจะออกจากงานนะ เราจะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาลงทุนทำแบบนี้ไหมแน่นอนว่าคนรักเขาก็บอกเอาสิเพราะว่าเป็นไพ่ของการสนับสนุนแล้วก็สนับสนุนอย่างรวดเร็วคือไม่ทันพูดอะไรเลยควักเงินหรือโอนเงินให้แล้ว เงินพอไหมไม่พอเดี๋ยวเอาตรงนี้ไปนะเราก็มีสำรองอยู่ตรงนี้อ่ะเอามาลงทุนร่วมกัน เนี่ยลักษณะมันจะไปทางเดียวกัน ในเรื่องของความรัก ทีนี้เรามาดูต่อเช็คต่อว่าราศีมีน ราศีมีนการเงินการงาน การงานการเงินความรักคนอุปถัมภ์เรารู้แล้ว มาดีแล้วนะเรามาดูตัวสุขภาพของคุณหน่อย ราศีมีน เรามาเช็คร่างกายคุณสักนิดหนึ่งไพ่มีแนวโน้มว่าไง อัศวินไม้ คุณล้า ล้ามาก อาการเจ็บป่วยเรื้อรังกำลังจะมาอันนี้ต้องระวังนะมีการอาการของการเจ็บป่วยเรื้อรังคำว่าเจ็บป่วยเรื้อรังคืออะไรกล้ามเนื้ออ่อนล้าอ่อนแรง ไพ่อัศวินเหรียญที่ผมเคยเจอนะนี่คือจากประสบการณ์นะ เอว หลัง น่องที่ติดกับก้น คุณจะรู้สึกตึงๆโอเคนะอันนี้คืออาการนะ อาการเหนื่อยล้าปวดเมื่อยตามร่างกาย อาจจะเป็นเพราะว่าเครียดหรือว่าลักษณะของการใช้ชีวิตที่ต้องนั่งนานๆอย่างเงี้ยเป็นต้น ส่งผลอย่างไรครับ ส่งผลเป็นอย่างไร คุณอาจจะต้องหาซื้อหยูกยาหรือหาซื้อ พวก วิตามินมาบำรุง แต่อันเนี้ยผมมองเห็นถึงอะไรรู้ไหมผมมองเห็นถึงเรื่องของคอลลาเจน เส้นเอ็น คุณอาจจะต้องซื้อพวกน้ำมันปลา มาดูในเรื่องของหัวเข่า ในเรื่องของความยืดหยุ่นของร่างกายบางทีมันตึงจนเกินไปคุณอาจจะต้องหาน้ำมันปลามาหาคอลลาเจนมา แต่ถ้าไม่เพียงพอคุณอาจจะต้อง ลงหนักในเรื่องของคลายกล้ามเนื้อ มันมีอาการเรื่องของกล้ามเนื้อตึงต้องคลายกล้ามเนื้อถ้าคุณไม่ไปนวดบำบัดคุณอาจจะต้องซื้อยามาคลายกล้ามเนื้อแต่การกินยาคลายกล้ามเนื้อก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ มันไม่ดีผลมันมีผลต่อระบบอวัยวะภายใน คำแนะนำบอกว่าไงครับ คุณอาจจะต้องพักบ้างคุณเหนื่อย คุณจริงจังคุณทุ่มเทคุณ action มากจนเกินไปบางที อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งคือมันมาจากการเหนื่อยล้า แน่นอนละไพ่ใบนี้มาจากการเหนื่อยล้าทุ่มเททำอะไรนานๆนั่งนานๆอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นร่างกายคุณอาจจะต้องผมแนะนำว่าอาจจะต้องไปนวดบำบัดสักครั้งหนึ่งไปสปาหรือไปนวดบำบัดคลายเส้นเส้นตึงมาก โอเคครับ ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีมีน ไพ่อยากบอกว่าอะไร ถ้าคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขอให้คุณดูให้ชัดเจนก่อนไพ่มหาเล็กดาบเนี่ยเป็นเรื่องของการศึกษาแนวทางศึกษาความรู้แล้วก็ ต้องชัดเจน ใน keyword ความหมายของไพ่มหาเล็กดาบคือ ถ้าใฝ่รู้ จะมองเห็นโอกาส นะถ้าคุณใฝ่รู้คุณจะเห็นโอกาสแสดงว่าเป็นไพ่ของคำว่าศึกษาเรียนรู้แล้วคุณกำลังพร้อมที่จะหาโอกาสอยู่เสมอ แต่ไพ่ใบนี้ผมมองว่าคุณได้เริ่ม action ลงไปแล้วนะ ผมเห็นมาตั้งแต่เนี่ยสองไม้แล้วคุณกำลังวางแผนแล้ว และไพ่บอกว่า ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลงมือ เพราะฉากต่อไปของมหาเล็กดาบคืออะไรคืออัศวินดาบ รวดเร็วทันใจจู่โจม ใช่ปะเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณจะต้อง action เพราะฉะนั้นภาพรวมของชีวิตราศีมีนตอนนี้ เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนของชีวิต คุณกำลังวางแผนเพื่อจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นชีวิตคุณไม่ได้เป็นภาพลบนะแต่เป็นไพ่บวก ชีวิตคุณกำลังขยับขยายกำลังเติบโต ราศีมีนนะมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้แต่มันกำลังขยายใหญ่บึ้มเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเคลียร์ที่ทางทำนู่นทำนี่ทำนั่นเพื่อรองรับการขยายของ ครอบครัวรองรับขยายในอนาคตที่คุณอาจจะต้องเติบโตขึ้นในอนาคต ส่วนใหญ่ตอนนี้ไพ่เน้นในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของอาชีพการงานซึ่งบางครั้งเนี่ยไพ่เนี้ยกำลังบอกว่าคุณกำลังจะมีธุรกิจส่วนตัวหรือกำลังทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อ สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวของคุณ เพราะดูจากแล้วว่าเหมือน งานประจำมันไม่ work หรือ ถ้าจะมองว่าถูกขับออกจากงานก็ได้นะเพราะว่าดูจากไพ่แล้วอะแบบว่า จากก่อนหน้านี้เป็นทั้ง Hanged Man เป็นทั้งอะไรคือยอม สารพัดสารเพคือสุดท้ายแล้วคุณมาเล็งเห็นว่าเฮ้ยถ้าอยู่อย่างเงี้ยต่อไปมันไม่ได้ละไพ่ถึงจะเป็นไพ่เดทออกมาว่ายอมสละทุกอย่างแล้วเดี๋ยวออกมาทำเองดีกว่า เพราะไพ่มันบอกว่ายื้อมานานแล้วอดทนมานานแล้วมีจังหวะมีโอกาสงานนี้ขอมาสร้างเองดีกว่าแล้วไพ่ก็ ดันมีแนวโน้มที่จะสร้างแล้วมันประสบความสำเร็จได้ด้วยนะ รวมทั้งคนรักคนทั้งอุปถัมภ์เขาก็สนับสนุนด้วยเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคแทบไม่มีเลย ชีวิตคนเรานะครับถ้าทำแล้วเกิดปัญหาอุปสรรคนั่นคือไม่ใช่แนวของคุณไม่ใช่ทางของคุณ แต่ถ้าทำแล้วรู้สึกเฮ้ยมันโล่งโปร่งสบายมันโฟลว์ทุกอย่างมันโอ้โหไปได้รวดเร็วมากทุกอย่างมันไม่มีอะไรมาขัดขวางนั่นแหละ คือทางของคุณที่ชัดเจนที่สุดแล้วล่ะ โอเคนะครับผมประมาณนี้นะภาพรวมนะครับผม น่าจะเป็นแบบนี้ ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าราศีมีนเนี่ยกำลังเติบโตและพัฒนา ใช้คำนี้ว่าอะไรเติบโตและพัฒนาเพราะไพ่สองไม้คือ ชีวิตของราศีมีนนะ มันต้องเติบโตไปอีกขั้นหนึ่ง มันประสบความสำเร็จแล้วพอคนประสบความสำเร็จก็ต้องเพิ่มขยับขยายความสำเร็จนั้นมันให้ยิ่งใหญ่ขึ้นไง โอเคนะครับจบแล้วนะ ตัวเราเป็นที่พึ่งของตัวเราเองขอเพียงคุณเปิดใจรับด้วยเหตุและผล และจงเชื่อมั่นในจิตวิญญาณ ของตัวเองคุณจะพบหนทางแห่งความสุข ในแบบฉบับของคุณ ขอให้ข้อมูลนี้ที่ปรากฏนำพาคุณไปสู่เส้นทางของความสุขความมั่นคงความมั่งคั่งและความสำเร็จในชีวิต ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ